สวัสดีครับพี่น้องนะฮะสวัสดีครับวันนี้มุนจิวก็ได้หนังเรียนนะครับ จะมาแกง อ่าจุนโวนะครับอ่าปักโวแล้วก็แกงขี้เด็กนะฮะ แกงแบบบ้านมนเลยเนาะ วันนี้มนจะมาแกงไม่รู้ว่า มนจะใส่ปลาร้าไม่ใส่มนยังคิดอยู่เลยนะเนี่ยว่าอร่อยหรือเปล่าถ้าไม่ใส่ปลาร้าเนี่ยแต่ว่าที่ประเทศไทยเขาทำเขาก็อร่อยนะที่เขาแกงไข่นางควายนะแต่อันนี้เป็นนางโวนะฮะ ตอนนี้มนก็กำลังตั้งน้ำไว้อยู่มันยังไม่เดือดนะครับที่นี่มนจะหั่น หนังก่อน อันนี้มันก็เป็นสมุกตรงสมุกโวนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ตึกตักตึกตักตึกตักอยู่นี่ คือกำใส่แสง โอ้โห นี่ก็อร่อยอ่ะ อืม ใส่แสงอยู่ด้วยว่ามันอร่อย อืมปุ่มอืม ชาวใช้เสียงเขาปิดเทอมปิดเทอมกันนะครับวันนี้กับน้องรื่นเขา เดี๋ยววันนี้มนจะลองทำฝีมืออย่างอร่อยเลยนะฮะ ขี้เหล็กก็เป็นขี้เหล็กแบบ ออกใหม่ๆเลยครับ อืม อู้เป็นเนื้อปักบัวนะฮะ ตรงที่ อ่า อะไรเนี่ยดูดิ เนื้อสวยมากเลย อืม แกงแซ่บๆนะฮะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปนิดนึงดีกว่าเนาะจะได้เป็นอาหารไทยอีสานนิดนึงนะครับ กันไปกันมา <coughs> นี่ครับอันนี้ก็เลยหนังมันเปื่อยมันก็จะเอาถ้าตั้งน้ำมันเดือดแล้วมันจะจะเอาขี้เหล็กลงไปนะครับตอนนี้มันใส่น้ำปูแล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาลงไป แล้วก็ให้มันหอมเคี่ยวให้มันหอมก่อนนะมันก็ค่อยเอานี่ใส่นะครับพี่น้องเราก็มาดูตอน กินกันอีกทีนะครับพี่น้องเนาะ
ดีค่ะ
มาครับทีนี้ก็เสร็จแล้วเออนะฮะอันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ
แกงกะล่อนนะครับนี่คือแกงกะล่อนนะ อันนี้เป็นแกง อ่าแกงขี้เหล็กเมื่อกี้นะครับมากินกัน กินให้เด็กๆกินยาวๆ อืม
ยังไม่ใช่หรอ
อร่อยมาก แกงกะล่อนก็ถ้ามาจากหนังนะครับไม่มีผงวุ้นอะไรทั้งนั้นเพราะว่าบ้านม้วนมันหนาวมากเลย อืม ผมเอาน้ำมันมาเลยว่าเขากิน แกงขี้เหล็กอ่อนๆ ผมว่ามันมาเพลินอ่ะ
น้องสิงคะ
ต้องแอบเอาข้าวไป กะแม่กังบนน่ะ แกงขี้เหล็กก็บ้านโมนาฟรีเดี๋ยวได้กินข้างเดียวอ่ะ
คืออะไรกันไม่
นี่ก็หนังนะครับ หนังต้มให้มันเปื่อยๆแล้วก็เอามาวางไว้มันก็จะเป็นแกงกะหล่ำเองอ่ะ
นี่ถ้าจะข้ามไปก็ให้แหลกเนี่ย มันตัวเย็น
อืม สุดยอดมากๆเลยครับ อ่าน้องเดินเข้ามาเขากวางหน่อยมา อืมเสียง ขึ้นมาหน่อย อืมถ้ากินเนื้อพอถ้ากินเนื้อพอน่ะโอเคนะครับนะมอนจะ ไปกินข้างในต่อแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเดินกับเสียงเขาเข้ากล้องต่อ อืม
โอเคครับป่ะ เนี่ยไม่ก็ คือกากให้เจ๋งนะครับใส่ของละ มุมกล้อง กลับมา สวัสดีค่ะลาพี่น้องค่ะกดติดตามช่องเจ้าก้นใต้ด่านนั้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ